คุณชินภัทร ถ้าคุณรู้ว่าพ่อฉันฟื้น เราคงต้องหย่ากัน แต่ฉันยังไม่พร้อมจะเลิกกับคุณ ฉันยังทำใจไปจากคุณไม่ได้
คุณหนูคะ จะสว่างแล้วเดี๋ยวป้าไปหาอาหารเช้ามาให้ทานนะคะ
ค่ะ คุณชินภัทร คุณมาได้ยังไงคะเนี่ยไหนบอกว่าคุณยูเทิร์นรถกลับไปแล้วไง
ชู้เธออยู่ไหน ฮะ กลัวใครได้ยินเหรอฮะ ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
คุณชินภัทรโถ่เอ้ย นี่ คุณชินภัทรคุณอย่ามากวนพ่อฉันได้ไหมออกไปคุยกันข้างนอก
พ่อเธอนอนไม่ได้สติอยู่อะไม่รับรู้เลยหรอกนะ ทำไม กลัวเจอชู้อย่างนั้นเหรอฮะ
มีที่ไหนเล่าออกไปคุยข้างนอก
ซ่อนไว้ที่ไหนซ่อนไว้ที่ไหนบอกมานะ
ไม่มีบอกว่าไม่มีออกไปคุยข้างนอกนะ
พิรุษนะมีพิรุษนะ วันนี้แน่
คุณชินภัทร นี่คุณ หาจนพอใจหรือยังบอกแล้วไงว่าไม่มีไม่มีอ่ะ ออกไปคุยข้างนอกนะนะฉันขอร้อง
ทำไมต้องออกไปด้วย
ฉันขอร้องแล้วนะ
ทำไมคุยกันนี้ไม่ได้ยังไง
เดี๋ยวพ่อตื่น
กลัวทำไมฮะ นั่นไงใครอะฮะ
อีตา
ค่ะคุณพ่อ
พ่อหิวน้ำอะ
เดี๋ยวริต้าหยิบให้นะคะ
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไร ไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่